ทุกคน วันนี้เราตั้งใจจะกินข้าวขาหมู ขับรถไปขับรถมาร้านข้าวขาหมูไม่มีที่จอดรถ ก็เลยมาเจอร้านลับย่านแบริ่งนะทุกคน มันอยู่ในซอย ซอยเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ แต่มันชื่ออันเนี้ย เข้ามาในร้านคือบรรยากาศดีมาก เขาเปิดตั้งแต่ 10:30 จนถึงประมาณ 3-4 ทุ่มมั้ง ตอนนี้ประมาณเกือบจะเที่ยงแล้วนะทุกคน ก็เริ่มมีลูกค้ามาหลายตัวแล้ว ไม่เคยรู้มาก่อนว่าแบริ่งมีร้านแบบนี้นะ บรรยากาศดี เมนูก็เป็นส้มตำ ส้มตำประมาณนี้แหละ ก็ราคากลางๆนะอย่างเงี้ย ตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง จากข้าวขาหมูมาเป็นส้มตำได้ยังไง หิว ได้แล้ว อันนี้เป็นผัดไทยเกี๊ยวกรอบนะ มันจะไม่มีเส้น มันจะมีแค่เกี๊ยว นี่ มันจะมีแต่เครื่องกับเกี๊ยวแบบนี้ ก็จะเอาบักนาวก่อนเลย ลงไป แล้วก็สิโคเลใส่ แล้วสิเอาถั่วใส่ เอาพริกใส่หน่อยนึง น้ำตาลใส่หน่อยนึง ก็โคเล ครับ อันนี้เขาเรียกว่าตำบะละหึ่ม เขาสิใส่ เส้น คือตำซั่วนี่ล่ะ แต่ว่าเราใส่ผักนำ ใส่หมูยอนำ โอ้ หลุยเว้าลาวว่ะ มาแล้วลาบทอด ขอบคุณค่ะ ลาบทอด อ่ะ กินครับ กิน คือจั่งตำซั่วนี่ ลุย ลาบทอด โอ้ เครื่องสมุนไพร ลองสักวันมันหอม โอ้ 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 มา มาเด้อ กินข้าวนำกัน ลุย เบิดแล้ว แซ่บหลาย ตามกันมาได้นะคะ ร้านตำตำอยู่แบริ่งเนาะ ก็วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เขาด้วยนะ Love you จุ๊บจุ๊บ
Big Bowl. Big Bowl.